สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับผม เอามาสรุปตัวเลขให้พี่น้อง FC ครับพี่น้องเนาะงวด เมื่อคืนนี้ครับผมแนวทางตำลาวครับออกเบิ้ล877 98มาจนได้ครับพี่น้องเนาะ98มาจนได้ครับ เอาก็มีหลายเสี้ยนหลายจานอยู่ครับพี่น้องเนาะ98 89ส่วนเลข สายด่วนครับผม เพื่อนให้วิ่ง1กับ7ครับพี่น้องเนาะเสียดายออกเบิ้ล77ครับเอามาตามกันต่อครับผม คลิปนี้ก็มาสรุปเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง FC เช่นเคยครับผม คลิปหน้าก็ปล่อยต่องวดเด้อครับพี่น้องเพราะว่าจะเป็นศูนย์นำเชียร์กำลังเดินครับพี่น้องเนาะ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวสุดสรุปเป็นข้อมูลตามต่อ 17 พฤศจิกายน 68 นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับเอาครับพี่น้องครับผมตำลาวออกครับพี่น้องเนาะมาจน้ได้ครับผม98
โอ
877 98
เท่าเจ้าถามว่าอั่น8998กับ8778ข้อยเขียนไว้งวดพุ่น
เดี๋ยวเชียร์เขียนไว้ว่าอย่าลืม
อืมหวยไทย
เลข แมน ตอนนี้หนูน้ำทิพย์ก็ยังเดินได้ครับผมเลขเพิ่นปรับสูตรใหม่ว่าหันครับ
เข้าสองงวดเหรอ
แมนเขาแล้วก็งวดนี้ก็เขาอีก
อืม
8เด้อครับผมเข้า8เลขติดล่าง
แม่นอีหลีเพิ่น
พออุดรสายด่วนเพิ่นหลุดแต่ว่าเลขคำนวณเพิ่นเข้าได้อครับผม8998ครับวิ่งรูด 8พออุดรมันจะมีเลข
อืม
สูตรของเพิ่นแล้วก็เลขสายด่วนครับ
โอ้มันเข้าสูตรเพิ่นติเฒ่า
แมน เข้าสูตรพอได้ครับผมนี่อยู่ในคลิปรวบเซียน
อืม
นี่ครับผมสายด่วนเสียดายเนาะ
อืมมีเจ็ดพร้อม
ครับ
เบิ้ล
เสียดาย77เพิ่นเบิ่น 11
แต่ว่าเพิ่นก็พาเข้าสองงวดแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะอย่าว่ากันเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขมันเดินมายาวเนาะ
วันจันทร์สู่กันไหม
ค่ะ
เอานำเชียร์กลับมาแล้วครับผมบาดนี้
<laughs>
สี่คู่
สี่คู่
นำเชียร์กลับมาแล้ว 8998
ค่ะ พี่เพิ่นสิมาถ่ายอีพ่อพี่
นี่ครับ เดี๋ยววันจันทร์ปล่อยเอามืออื่นปล่อยต่องวดครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
นำเชียร์ พี่ลุงตะวันครับผมเข้าตัวกัน
อืม
89ครับ รูด8
ว่าแล้วหวยไทยนี่สิเข้าตลอดเนาะเฒ่าเนาะ
แม่นปิดท้ายรายการจนได้ครับผม
อืม
ก่อนจะมาครบรอบ เซียนกระทุ่มแบน
บนล่างเลยเฒ่า
โอ้อาจารย์เพิ่นโทรมาบ่ได้รับสายได้ครับผม
อืม
วันนี้เพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่าง89และ77อาจารย์เอครับผมเขาตัวเน้นพร้อม
อืม
98ตรงๆครับผม
ปาด98หลายอาจารย์อยู่ที่เฒ่าเนี่ย
แม่นอาจารย์ทรงนี่ก็มาเชื่อเขียนเองนะครับผมว่าเลขเด่น 100% เพราะว่าสังเกตเลขเพิ่นสิเขา
อืม
วันนี้เพิ่นประกบเขานำ89 เขาหลายอยู่89 98
แต่ว่าน้ำเชื่อว่าเลขคือบ่เบิ่นจักเที่ยก็มาเชื่อว่าเบิ่นแล้วเด้11
มาเบิ่นอีกเนาะ
โอ้ย
เรียบร้อย ครับเต็มเต็ม สำหรับพอหลัดเผาได้ครับผม สูตรที่1กอดข้อกัน8 9สูตรที่2เข้า7เด่นดันดี7ลงลาง7กับขึ้นบน8 9เขามาเชียร์รุดครับผม
เจ้ารุดบ่เฒ่า <laughs>
เปลี่ยนกันรุดอยู่นี่แหละครับพี่น้องเนาะ
โอ้ยสิไปนำกันก็บ่
พ่อไพบูลย์ครับผมกำลังเดินได้ครับผมเลขลักร้อยกับลักสิบเพิ่น
อืม เฒ่าข้อยว่าแม่นอีพอแตกสามตัว
แต้มเดียว เอา
พอจ้อยนี่
สำหรับเลขพอจ้อยครับผม เลขเด่นเข่าแล้วก็เลขดับสิเป็นเลขเกิดแล้วครับผมบัดหนึ่งตัว
อืม
อาจารย์จิตวิรศักดิ์ ไปลักสิบครับผม
อีพอ
9แม่น ทีมงามเขาเลขเด่น
อืม
คนโคราชเข้า9ครับผมเพิ่นเน้น9พ่อชนินครับผม7กับ8ครับพี่น้องเนาะ
อืม
ให้6 9 6 8พ่อเซียนน้องคาย
เก่าหลายอยู่
เด่นเก่าคือกัน
อืม
ครับ นี่ครับผม
หมดแล้วบัดนี้
เอามาสู่กันต่อครับพี่น้องมีเวลาครับผมแต่ว่าเดี๋ยวน้ำเชียสิปล่อยต่องวดได้ครับผมสูตรน้ำเชียกำลังเดินแล้วก็ติดไว้
ค่ะ
ครับ
สูตรน้ำเสียบ่
แม่น
บ่เข้าหลายงวดแล้วเนาะเฒ่า
แม่น งวดนี้กลับมาเดินแล้ว
ทิ่มบ่ได้
เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะครับก็ดีใจกับพี่น้อง FC เด้อครับผมบางท่านเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดเลขเบิ่นอยู่ครับพี่น้องเนาะ1177จังซี่ครับผมครับ เอามาตามกันต่อบ่ว่าอาจารย์ใดเส้นใดครับพี่น้องวันจันทร์สู้กันต่อครับผมรวยกันต่อเด้อครับพี่น้องก็ติดไว้กับนำเชียร์พารวยครับผม ถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดี17พฤศจิกายน68สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม
ครับผม
ขายครีมค่ะ
ครับ
เอาถ้า FC ท่านใดที่เพิ่นอยากหน้าซออยากให้หน้าใสค่ะท่านผู้ชมอยากให้หน้า เกลี้ยงค่ะอยากให้ฝ้าออกฝ้าจางค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
อยากให้กะจางค่ะทักไลน์มาหาน้ำเชียได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับผม
ค่ะ
0984740683 ครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชมสบู่ค่ะสบู่เฮ็ดให้หน้าเฮาใสให้หน้าเฮา
ครับ
เกลี้ยงออกค่ะท่านผู้ชม
แม่น ครับ
ค่ะ หน้าค่ำๆก็สิ แบบว่า ใสออกค่ะท่านผู้ชม ใสออกค่ะ กะฝ้าจั่งซี้ ฝ้ากะสิจางออก คือจั่งนำเชียร์อยู่โหนกแก้มจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่โหนกแก้มค่ะ จั่งฟื้นไข้มาจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้ากับแบบว่าทันได้คืนโตเนาะ
ครับ
ค่ะ จั่งฟื้นไข้มาก็ยังแบบ ยังทันได้เต็มที่ปานใดค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ กะ โอ้ย นี่ค่ะ ฝ้าอยู่โหนกแก้มนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ฝ้าอยู่โหนกแก้ม อยู่ใต้คาง อยู่หม่องนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันจะเป็นหนวดค่ะ
ครับ
กับอยู่ดังนี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ หม่องนี้ค่ะ น้ำของนำเชียร์กะจางออกไปแล้วเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ หน้าใส หน้าเกลี้ยงออกค่ะ สอใสออกเนาะ
แม่น
ค่ะ ก็บ่แม่นว่าจะออกหมดเลยเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่ามันก็อยู่กับนำเชียร์ 20 ปีพุ้นน่ะเฒ่าค่ะ
แม่น ครับผม
หัวก็มาใส่ครีมค่ะ หัวก็เจอค่ะ
หัวก็เจอเนาะ ครับก็มาเชียร์คือกันครับผม
แม่นค่ะ เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ สบู่ที่นำเชียร์ใส่ แล้วต่อมาก็จะเป็นเซรั่มค่ะ เฮ็ดให้หน้าเฮาเต่งตึง บ่แห้ง บ่เหี่ยวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ค่ะ ชะลอความเหี่ยวค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ
ชุ่มชื่นนะครับผม
แม่นค่ะ ครับ FC เพิ่นกะสั่งมาหลายค่ะ ทักมาหลายค่ะท่านผู้ชมค่ะ คนเก่าที่เฒ่าเพิ่นใส่ถืกค่ะ
คนเก่าเพิ่นใส่ถืกได้ครับผม เพิ่นก็ตอนแรกเพิ่นทดลองไปชุด
ค่ะ ชุดนี้ล่ะค่ะ
ครับผม
ชุดยอดฮิตค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเอาสองตัวนี้ไปทดลองก่อนเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ
ต่อมาก็สี่หลอดห้าหลอดครับผม
นี่ค่ะ สี่หลอดห้าหลอด เพราะว่าสบู่นี่บ่ได้หมดง่ายๆค่ะ อันนี้มันหมดไวค่ะ เพิ่นก็สั่งเทื่อละห้าหลอด หกหลอด เจ็ดหลอด แปดหลอดก็มีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นถืกไหมค่ะเพิ่นถืกกับหน้าเพิ่นค่ะ
แม่น
เอา ถ้า FC ท่านใดที่เพิ่นสนใจก็ทักไลน์คือเก่ามาเชียร์เพิ่นบอกว่าหั้นเด้อค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม ต่อมาน้ำเชียร์ก็ใส่แป้งตลับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับกันแดดใช้ดีค่ะ
ครับ
บ่เป็นคราบเด้อค่ะ แป้งตลับค่ะ เกลี่ยง่ายพร้อมเฒ่า
แม่น ติดเข้ากับผิวดีครับผม
ค่ะเนียนพร้อมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แม่น ยิ่งเหี่ยวออกจั่งซี้ เอาแป้งตลับซับๆนิดนึงค่ะท่านผู้ชม ก็เฮ็ดให้หน้าเฮาใสขึ้นค่ะ
ครับ
เนาะ
แม่น
บ่ติดผ้าปิดจมูกพร้อมค่ะท่านผู้ชม
บ่เป็นคราบ บ่เป็นเคอะคะครับผม
แม่นค่ะ
แม่น
เอา นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ
หรือว่าจะเอาตัวนี้ไปทดลองเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ
แม่น
เอา ต่อมาก็จะเป็นเซรั่มทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เซรั่มทาผิวค่ะ
น้ำหอมในตัวครับผม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เอา จั่งใดก็ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า
ครับ
อยู่ดีมีแฮง สุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ